10 อันดับบ้านผีสิงที่ดังที่สุดในประเทศไทย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายเทศกาลวันฮาโลวีนกันแล้วนะคะ บ้านผีสิงที่ดังที่สุดในประเทศไทย 10 อันดับ จะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ อันดับ 10 สุสานโสเภณี จังหวัดกาญจนบุรี ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่บริการที่มีลูกค้าชายมากหน้าหลายตา ตั้งแต่ระดับเสี่ยไปจนถึงกรรมกร เมื่อมีลูกค้ามาก บรรดาสาวบริการจึงต้อนรับแขกกันทั้งวันทั้งคืน จนแทบไม่ได้พักผ่อน แต่ก็ใช่ว่าพวกเธอจะเข้ามาทำงานด้วยความเต็มใจทุกคน บ้างถูกหลอก บ้างจำใจทำงานใช้หนี้ให้พ่อแม่ เมื่อไม่เต็มใจทำงานก็ถูกทารุณกรรม กักขังหน่วงเหนี่ยว ว่ากันว่าบางคนถูกซ้อมจนเสียชีวิต บ้างติดโรคตาย ส่วนใครที่ท้องก็ถูกบังคับให้รีดเด็กออก เมื่อเวลาผ่านไป ซ่องแห่งนี้ก็ปิดตัวลง กลายเป็นซ่องร้าง โดยไม่มีใครทราบว่าหญิงสาวในซ่องนรกนี้เสียชีวิตไปเท่าไหร่แล้ว ทารกที่ตายตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดมีมากมายแค่ไหน จึงขนานนามที่นี่ว่าสุสานโสเภณี วันดีคืนดีก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนปนเสียงสะอื้นไห้ แต่เมื่อเข้าไปพิสูจน์ดูก็ไม่พบว่ามีใครอยู่ข้างใน ชาวบ้านเชื่อกันว่าเสียงซึ่งไร้ที่มาชวนให้หลอนนี้ คงเป็นเสียงของวิญญาณโสเภณีที่เสียชีวิตลงในซ่องที่นี้นั่นเอง อันดับ 9 บ้านผีมอญ จังหวัดกาญจนบุรี บ้านผีมอญแห่งนี้เดิมเป็นบ้านสวนของสามีภรรยาชาวมอญที่มีอาชีพปลูกผลไม้ขาย แต่ก็มักมีคนลักลอบเข้ามาขโมยผลไม้ของแกไปอยู่เสมอ จับได้คราใด ทั้งคู่ก็จะดุด่ารุนแรงแก่คนเหล่านั้น ตามประสาคนหวงแหนผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง แต่ในวันหนึ่ง ทั้งคู่ถูกคนร้ายบุกฆ่าตายคาบ้าน แล้วนำศพไปทิ้งไว้ท้ายสวน เมื่อไร้คนดูแล ผู้คนจึงพากันเข้ามาเก็บผลไม้ที่สวนออกไป แต่ก็ไม่มีใครพ้นความหวงของสองสามีภรรยาคู่นี้ได้ โดนตามไปทวงถึงบ้าน จนต้องโร่นำผลไม้กลับมาคืนสวนของแกทุกรายไป ว่ากันว่ายังมีชาวกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ข้างๆสวน 9 คน เสียชีวิตไปเพราะไปขโมยกินผลไม้ในสวนแกอีกด้วย อันดับ 8 โรงพยาบาลสยอง จังหวัดระยอง โรงพยาบาลสยองที่ว่านี้คือโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในอำเภอเมือง จังหวัดระยอง ซึ่งปิดกิจการลงไปด้วยเหตุผลอันใดก็ไม่มีใครทราบ บางก็ว่าเป็นเพราะพิษเศรษฐกิจ บางก็ว่าเพราะถูกร้องเรียนเรื่องการบริการและบุคลากรแพทย์ไม่เพียงพอ ในที่สุดก็ถูกทิ้งร้าง แต่ก็ยังเป็นที่เล่าขานเรื่องความเฮี้ยน มีคนเห็นรถเข็นแล่นไปแล่นมา ทั้งๆที่ไม่มีคนเข็นและคนป่วยนั่งอยู่ เห็นรถพยาบาลแล่นหายเข้าไปในโรงพยาบาล ทั้งๆที่ความจริงไม่มี ส่วนในห้องต่างๆของโรงพยาบาลก็มีเตียงคนไข้เก่าๆกระจัดกระจายไปหมด ส่วนในห้องดับจิตยังเป็นตะแกรงสำหรับวางศพโผล่ออกมาอยู่เลย บรรดาผู้ที่เข้าไปลองของที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ส่วนใหญ่ต่างวิ่งโร่ออกมาแทบไม่ทัน หน้าตาตื่นตัวสั่น บอกว่าโดนใครก็ไม่รู้ตบหัว อันดับ 7 บ้านผีนายพล จังหวัดชลบุรี บ้านหลังนี้ที่จริงเป็นบ้านพักตากอากาศของนายพลรายหนึ่ง ทว่าระหว่างที่มาพักผ่อนกับภรรยาและลูกอีก2คน กลับถูกฆ่าตายยกครัว แล้วหมกศพทิ้งไว้คาบ้าน ในที่สุดบ้านก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง ว่ากันว่ามีคนเห็นควันธูปลอยอบอวลอยู่ในบ้าน ทั้งๆที่ไม่ได้มีใครจุด อันดับ 6 บ้านผีท่านขุน จังหวัดอยุธยา บ้านผีท่านขุนหรือบ้านผีเขียว เป็นบ้านของขุนพิทักษ์บริหาร อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ว่ากันว่าที่บ้านนี้เคยมีการกักขังล่ามทาสที่นำมาไว้รับใช้เป็นบริวารด้วย ท่านขุนพิทักษ์บริหารเสียชีวิตลงในสมัยรัชกาลที่ 5 จากนั้นเรือนหลังนี้ก็ถูกทิ้งร้างเรื่อยมา และมีเรื่องกล่าวขานกันว่ามักมีคนเห็นคนในชุดไทยเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านหลังดังกล่าว ผู้ที่ไปพิสูจน์ผีที่บ้านท่านขุนก็เป็นได้เจอดีหลายราย ดังเช่นที่เคยเป็นข่าวดังว่าวัยรุ่นหญิงที่ไปลองของกลับมานอนป่วยซมจนผายผอมเพราะไปลบหลู่ท่านขุนเข้านั่นเอง อันดับ 5 บ้านผีโหด จังหวัดนครปฐม บ้านผีโหดหลังนี้หากไม่เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้นก็นับเป็นบ้านที่โอโถงน่าอยู่ไม่เบาทีเดียว ทว่ามันถูกทิ้งร้างเพราะเกิดเหตุวิวาทฆ่ากันตาย ผู้เป็นพ่อตายิงลูกเขยแล้วนำศพไปโยนทิ้งบ่อหลังบ้าน ปัจจุบันยังคงมีคราบเลือดแห้งกลางติดอยู่ ผู้คนที่ผ่านไปมาเล่าว่าบางครั้งได้ยินเสียงกระจกแตกทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ในบ้าน อันดับ 4 บ้านผียายสวง จังหวัดอยุธยา เล่ากันว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นหญิงชราที่ชอบกินหมาก แกได้เสียชีวิตลงภายในบ้าน โลงศพของแกยังคงตั้งคาไว้ในบ้านอยู่จนทุกวันนี้ ผู้คนละแวกนั้นบอกว่าถึงตัวจะไม่อยู่แล้ว แต่ยังคงได้ยินเสียงคนตำหมากดังออกมาจากบ้านในทุกค่ำคืน อันดับ 3 บ้านผีตายโหง หนองจอก เป็นบ้านที่ถูกทิ้งร้างทั้งๆที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จ เหตุก็เพราะคนงานก่อสร้างเกิดวิวาทพลั้งมือฆ่ากันตาย พอมีคนตาย คนงานอื่นๆก็เริ่มไม่กล้าทำงานต่อ ว่ากันว่าตกดึกทีไรก็มักจะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันลอยออกมาทุกที ด้วยความเฮี้ยนเช่นนี้ หมู่บ้านนี้เลยถูกทิ้งร้างไปโดยปริยาย แต่ความหลอนยังไม่จบ เมื่อพบว่ามีหญิงสาวเข้ามาผูกคอตายที่นี่อีก โดยไม่มีใครทราบสาเหตุจูงใจว่าทำไมเธอจึงเลือกจบชีวิตลงที่บ้านร้างแห่งนี้ หนำซ้ำยังมีคนเคยพบร่างชายนิรนามตายในสภาพศีรษะบุบ ถูกนำทิ้งไว้ตรงใต้บันได คาดว่าคนร้ายน่าจะแอบนำศพมาทิ้งเพื่ออำพรางคดี การตายอย่างเลวร้ายทุกรูปแบบที่ได้กล่าวมา จึงทำให้บ้านหลังนี้ถูกขนานนามว่า บ้านผีตายโหงนั่นเอง อันดับ 2 บ้านตรอมใจ หนองจอก บ้านหลังนี้เคยเป็นของสามีภรรยาคู่หนึ่ง แต่ฝ่ายภรรยาซึ่งเป็นชาวพุทธรับไม่ได้กับพฤติกรรมเรื่องผู้หญิงของสามีซึ่งเป็นอิสลาม จนเกิดทะเลาะมีปากเสียงจนฝ่ายชายหนีออกจากบ้านไป ฝ่ายผู้หญิงก็ได้แต่รอการกลับมาของสามี จนกระทั่งตรอมใจล้มป่วยและเสียชีวิตในที่สุด บ้านจึงถูกทิ้งร้างนับแต่บัดนั้นมา ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ายามกลางดึกมักได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้คร่ำครวญอยู่เสมอ อันดับ 1 บ้านเสาตกน้ำมัน จังหวัดราชบุรี บ้านเรือนไทยหลังนี้มีความแปลกอยู่ที่ว่ามีเสาตกน้ำมันที่น้ำมันไหลตั้งแต่ด้านบนลงมาจนถึงข้างล่าง ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าเหตุใดมันจึงถูกทิ้งร้าง ถูกปล่อยจนมีเถาตำลึงเลื้อยพันเต็มไปหมด ชาวบ้านจึงไปเก็บตำลึง แต่หลายรายก็กระเจิงกลับมา บอกว่าหญิงชุดไทยยืนชี้ใส่หน้า บางก็ว่าเห็นเธอนั่งอยู่บนหลังคาบ้าน ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับสถานที่ทั้ง10แห่งเหล่านี้ คนกลัวผีทราบแล้วก็คงไม่กล้าไปอย่างแน่นอนค่ะ แต่อย่างว่านะคะการลองของก็ขอเตือนไว้สักนิดหนึ่งว่าก็อย่าคึกคะนองไปนะคะ นอกเหนือจากสิ่งลึกลับแล้วก็ระวังเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ยามวิกาลก็อย่าออกไปไหนจะดีที่สุดค่ะ ค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com นะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะอ้อและอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะ มีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอค่ะ สวัสดีค่ะ